ได้เลย
เทคาน
แห้งตึงแห้งโลดงัดแห้งโลด บ่มาเนาะ
เฮาว่ามันเป็น
สบายดีสบายดีสวัสดีคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย พบพ้อกัน กับสาวมุกดาก็อยู่ที่เฮือนสาวแต๋วคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งทางเฮือนทางซานเอื้อยแต๋วเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะอัปเดตอย่างต่อเนื่องเพราะว่าทางสร้างเฮาก็เฮ็ดงานก็ถือว่าหลายผู้หลายคนจับบายซอยกันก็ถือว่ารวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยโดย
กุ้งเราอ่ะ
มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ผู้ทางภาษาเฮากำลัง ตั้งขอบวงกบทางนี้เนาะหากะตั้งแล้วศอก ตัวนี้ก็ตั้งแล้วแล้วตัวนี้เนาะเหลือตัวนี้ นี่ถือว่าด้านนอกตัวนี้เนาะตัวนั้นถือว่าก่อ เรียบร้อย มื้อนี้จั่งใดก็ คือสิให้เหลือแต่เทคานนะเนาะพ่อเนาะเบิ่งนี่ <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆก่อนพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ย่างเลาะซ้ำ โต ห้องน้ำกับนั่นเพิ่นก็อยากไกลกันแน่เนาะ มีหลังบ้านนี่เหลือแต่ เทคานตัวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เหลือแต่เทคานตัวนี้ยังบ่ทันได้ตีแป้น ด้านในเพิ่นก็โอ้กว้างพี่น้องเอ้ยเนาะ คักอยู่ยาวองตึงเลย ทางนี้ก็ เทคาน
กันเท่าเลยผมยาแล้ว
พอได้45 ปี
เลิกแล้วก็มีมันเท่า
พอดีกำลังเฮ็ดกำลังสร้างได้45
โอ้
ปีเนาะสามมุกเนาะ
โดยเราก็บ่ได้ไปไสเนาะแยงเป็นจั่งใดพ่อดีใจบ่
ดีใจ
โอ้นั่งแยงอยู่แล้วก็ได้พี่น้องเนาะเห็นแต่เช้าพู้นยังบ่ได้ไปไส <laughs>
ยังอะไรก็ยังดีใจอยู่เนี่ย
เฮือนบ่แล้วก็ยังดีใจเลย
ตอนแรกยังดีใจแล้ว
โอ้สินอนหลับอยู่บ่ซั้น
ฮะ
นอนหลับอยู่บ่ดีใจแฮง
นั่นก็แบบนั้นแหละ
<laughs> เออ เลยพี่น้อง
มาตื่นก็มี
บัดตื่นบัดหลับเนาะ เลยพี่น้อง ดีใจแฮงเนาะก็ปกติแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เก่าเคยนอนแต่หลังน้อยๆเนาะพ่อ
เก่าอยู่นอนลูกตู้
เฮือนตูบ <laughs> บัดนี้นอนเฮือนก่อเนาะบัดนี้โอ้ พี่น้องเอ้ย
ลูกหลานมาฉันมึงก่อนนอนอยู่หมด
ถือว่า มาก็ต้องได้กลับเลยเนาะคือแบบลูกหลานมาก็บ่ได้นอนข้างเฮือนข้างนั่นแหละเพราะว่าคือเพิ่นเว้าหั้นแหละแบบว่าเฮือนกระตูบว่าซั่นเนาะ <laughs>
ไปเลย
เทคาน
ปูนนั่นนั่นไง
สร้างลงมืออย่างเดียวบัด เตาแตวเตรียมให้เบิดยังแต่มีแต่สร้างซ่าพวกเตาแตว เตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
โอ้เดินหยังแล้วก็คักซ้ำบัดนี้เนาะ กระเพาะกำแพง มีครบ ห่มต้นอันนี้ก็เฮ็ดคักก็ดีเนาะพ่อน้อยเนาะ เป็นห่มคักซ้ำพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ปลาเผา
โอ้ได้แนวแซ่บแท้ปลาเผามาแต่ไส
ปลาเป็นเดือนนี่คนละ
โอ
เดี๋ยว้ตอนมันเลือน
โดนมันเดือ
โดย
เด้อ
กินแต่นั้นละ
เออ
เดี๋ยวบางแน่
เด้อ ฮะ
เดี๋ยวบางแน่
บ่เออเด้อ เทคานสิแล้วได้ตัวนี้เนาะ
ตั้งแต่กี้ ไผมีเฮือนก่อว่าเขาเจ้าหั่งเขาเจ้ารวย
ว่าที่หนึ่งได้ติพ่อ
จนบ่หานฮอดไปเข้าไปเหยียบเฮา
<laughs>
คุมื้อนี่ คุมื้อมันคือจะได้เฮือนใหม่บาด
อืม
มันเป็นจังได๋พอวันนี้คือว่าอยากได้เฮือนใหม่
มันสบายมันนอนมันโล่งดีมัน
โอ
มีเคย้มีเสียคือเฮือนนั่นพ่อแม่เฮาตะกี้ฮะ
อืม
ก่อนคันว่าไผได้เฮือนก่อเฮือนปูนนี่ว่ารวยเนาะ
โอ้ยเจ้าจนบ่หานฮอดเข้าเฮือนเขาหมดแล้ว
<laughs> บ่ได้เฮือนปูนแล้วผัดอยากได้เฮือนไม้อีกบ่บัดนี้
อือ
โอ้ยเนาะ <chuckles>
ระหว่างไม้กับปูนตอนนี้อันอิหยังแพงพอ
อืม
ซื้อไม้กับซื้อปูน
ไม่และแพง กว่าเลย
อืม
ไม้แพงกว่าบ่
ค่อยว่าเลย
อืม
แม่นก็ได้ยินเพิ่นเว้าหลายคนอยู่ว่าไม้แพง
เฮือนพ่อแม่เฮาตะกี้มันมีเกยมีเสียมีหยังบ่นอนดินอนเย็น
ไม้พะนอกไม้พะนักติบ่
เออ
<chuckles>
สมัยโบราณเนาะ
อืม สิแล้วเนาะ
อืม
ได้เฮือนดินเพิ่นอยากได้เฮือนไม้พี่น้องเอ้ย
ซุมื้อนี้หาเฮือนก็สิพอเว้าบ่ค่อยเห็นเด้พ่อเอ้ย
บ่เห็น
ไปบ้านอื่นเมืองไกลโดนๆจังเห็น
อืม
อืม
เขาขี้ตัวเฮาเลย
หากี่ตัว
ขี้ตัวแล้วเขาว่าไผได้เฮือนปูนคนนั้นดีบัดนี้ไผเฮ็ดเฮือนปูนแล้วบัดนี้รถ
เออ
เขาปีนว่าเขาว่าไผได้เฮือนไม้คนนั้นรวยอีกแล้วบัดนี้เขาว่าไปแบบนี้เลย
อ่า <laughs> สิไปหาเงินเฮ็ดเฮือนใหม่อีกบ่ซะบัดนี้ <laughs> เออ
เปลี่ยนใหม่ได้เนาะพ่อ
บ่มีไม้ก็เบิดแล้ว
ให้
อ่ะทางเฮือนพ่อนี่ปูนบ่ไม้
กูมือ ปูนคือกันนี่แหละ
ไม้ก็อยากยากแล้วไม้มันบ่อยากงามเดี๋ยวนี้เออ
ไม้อึดแล้วอึดแล้ว
ซื้อไม้แพงเนาะ
อืม มีแต่ไม้เซลล่าหั้นแหละตอกค่ะ <chuckles> เออ
ไม่แพงกูเล็ก
ไม้แพงกว่า
ทางบ้านสามมุกดาน่ะจะเป็นอันไม้แพงกว่าเหล็กเนาะพี่น้องแต่ว่าทาง
ว่า ว่ากันผู้ใด
อยากว่าซูซีกันผู้ใดเนาะพ่อ
เออ
ไม่ก็เริ่มมืดเดี๋ยวไม่
จะไม้ ก็แบบพอๆกันนะกับเหล็กก็
อีกประมาณ 5ปีข้างหน้าหรือว่า5ปี
แพงคือกัน อืม
ย่านบ่อยากมีเนาะพอสั่งเนาะ
อืม
อืมอืม
ไม่
ถือว่าไม้คันว่าเราเฮ็ดเรือนไม้นี่แบบเฮ็ดทรงเฮ็ดเสานี่ทางเรานี่ก็ยังอยากหายากแล้วเนาะ
เอาเสาเฮือน พ่อแม่เฮาตะกี้หั่นเสาบักใหญ่แปดเหลี่ยมก็มีเนาะ
แม่น
ก็ยังมีอยู่ก็ยังมีเจ้าคืนเบิ่งล่ะ
โอเคเบิ่งอ้ายเนาะ
<laughs>
ตัว
เสา
เออ
ปูนนี่มัน
เฮือนของเพิ่นนี่อยากซ้ำกับเสา
มีกำหนดเด้ตัวปูนนี่
หน้าบ้านเสาแตวเลยสมัยก่อนนี่
พอกำหนดแล้วมันเปื่อยมันยังไป มันเปื่อยมันเพเลยตัวนี้เด้
เรียบร้อยเนาะปิดจ็อบเทคานตัวนี้
เห็นบ่เสาเฮือนคนแต่ละคนคุ
อืม
เบิดแล้วก็มี
อืม
ไม่ล่มงูเอา
อืมโอ้
เดี๋ยวนี้ ทำกันเลย
ทางเอื้อยแตวเราสบายดีเด้อทางเอื้อยแตวเรา เบิ่ง ศพคือแตกแท้ เป็นผู้สาวซบแตกแท้ บ่มีน้ำมันทาบ่ ฮะ
มีอยู่
นี่ใช้วาสลีนเท่านั้นอันทาแก้มทาปากทาซบ
อยู่แถวนี้บ่มีไม้ขยุงบ่
โอ้ยมีมาก็เบิดแล้ว
หากมันก็ยังบ่เดือนี่
หักมันเขาก็ยังตนหักไม่ดูก็ยังบ่มีเลยนะเนี่ย
เทคาน คือได้ส่งงามแท้ฮึ
ว่า
ส่งแต่เฮิงแหละ
บ่คือบ่ค่อยเห็นนุ่งบ่เห็นนุ่งบ่ซี่คือแปลกตาอีกแบบหนึ่งเนาะ
นุ่งดุอยู่
นุ่งดูบ่อ้อสาวมุกมาบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ <laughs> อันเสื้อตัวนี้ให้เห็นใส่เรื่อยอยู่แต่ส่งบ่เคยเห็นใส่เนาะก็เลยแปลกหูแปลกตาแน่ ใส่ส่งกาช่าง
บ่นั่งนั่งจะนั่ง
อื
ตีนะ จะนั่งตีนะ
ม
นั่งตีนมานั่น ตีนเนี่ย เออจะนั่งทับอะไรให้แล้วโยกขึ้น
ให้ผู้นึงเข้าห้องมัน แต่ผู้นึงขึ้นมานี่
บ่แม่นจะพูด
มาเบิ่งทางนี้กันพี่น้อง
ให้ผู้น้อยนั่ง
ผู้น้อย
เออผู้น้อย
เจ้าบ่ลง
นั่ง
เขาไหน
นะเจ้าใหญ่
ใหญ่เดิน เอ้า
เออเพราะว่าประตูเบี้ยวบ่
คนเดียว
เถิงบนขึ้นไปเถิงบนโยกไปเถิงบน
ขึ้นเทิงขึ้นเทิง โอ้คักแต่วันนี้ ประตูมันเบี้ยวเหรอ
ดูมันล้ม แห้งตึงแห้งโลดงัดแห้งโลด บ่มาเนาะ
เขาว่ามันเป็นน้ำ
บ่มาก็ห้องเอานั่นก็ห้องนั่นคืนน่ะห้องน้ำตีนเดี๋ยว
คานบ่ซื่อจ้ะ ยันว่าคานทางนี้มันต่ำเนาะสมมุติ
อืม
บริษัท
เขินกันหลายเนาะ
นี่เห็นบ่ตีนทั้งลุ่มมันนี่
ดึงกับเบิ่ง
เออห้องคืนเออห้องนั่นคืนน่ะ
ตีนมันบ่เพียงเออ เพราะว่าคานทางนี้มันค่อยเด้อรถ
มันเสียค่าเนาะ
ตามที่เฮาเบิ่งนี่
มันบ่ได้ระดับปานใด
คานบ่ได้ระดับ
อืม
ห้องก็จะได้นึงแล้วก็ดิ่งเอาบ่เนี่ย
ดีแล้วช่างผู้นี้บ่ได้มองเห็น
<laughs>
พอได้ใช้อยู่
โดย
บ่ได้เข้าใจอยู่จ้ะ
เอาเมื่อนั่นก็ห้องน้ำเราอ่ะเดี๋ยวมันสิลงมาได้เราอ่ะ
บ่ <laughs>
ได้แล้วอันนี้
ดิ่งลงได้เลย
แล้วเนาะสร้างใกล้สร้างกระจวดกันพี่น้อง
กระดิ่งอีกได้
ดิ่งลงน้ำได้
แฟนมากระดิ่งใจเราอ่ะ
ใกล้เคียงรู้ได้ไหม
กันน้ำเนาะบ่ได้ถามน้ำ
เนอะ อืม พอได้ให้รถเดียวเบิ่งนำบ่
เราว่าเดียวเบิ่งเห็นเด้อยู่บุญเราอ่ะ
เออ
นี่ซื้อเด้บัดนี้เนาะ
อืม
ผู้นี้เป๊ะบ่พอสร้างบัด
อ่า โอ้กบมันบ่ได้ช่วงปานใดพี่น้องเนาะ
นี่มันต้น
ใช่ไหมต้นบ่
เครื่องเดี๋ยวนี้จะเป็นท่านสมัยนี้ครบเบิด
ตั้ง วงกบนี่ก็ถือว่า ถือว่าใช้สมาธิเติมหนึ่งได้พี่น้องเลยเนาะ
ผ่านเด็กอย่าง
จะเพิ่นว่าเทคานบ่ได้ตามตั้งไว้นะเป็นแสงซื่อ ยิ่ง
ทางที่เริ่มก่อแล้วทางพี่เนาะ
เงินเท่าได้เนาะ
ไว้ บ่ได้ใช่
มีเบิดครบเบิด
เอาอัน เอาข้อมูลโครงการบ่แบบนี้ เอา
เก่งในคนเนาะพอเนาะว่าสิเก่ง เฮ็ดหยังก็ได้
เรื่องนี้
เพีย
ไข่น้ำมัน
อ่า ทางน้องน้ำฝนเพิ่นก็อันนี้ ประตูเพิ่น พู้
เอาคือน้องลูกไผเอาใหม่ไปเฮ็ดต้องหลอก
เพิ่นน้องน้ำฝนน่าจะขั้น3ห้องได้นี่พี่น้องเนาะ โธ่ เพิ่นก็สร้างสองคนก็ไวเติบ ใครดอกเฮ็ดงานมีแต่คนเป็นเนาะงานก็ไวพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยแต้วเราสิเฮ็ดอิหยังเด้บาดนี้ ยังซักเครื่องบ่บาดนี้ ซักเรียบร้อยแล้วบ่นี่
ยัง
มาน้ำไว้
แช่ตั้งแต่เมื่อวาน
มันเพิ่นก็เนาะพี่น้องเอ้ย เอื้อยแต้วมีดอกดาวเรืองใหญ่บ่นี่เอื้อยแต้ว จักแต่ว่าเบี้ยดอกดาวเรืองนำซะเลย ผู้อันน่ะเบี้ยอื้อเราก็งามอีหลีเนาะ มันอิหยังแล้วก็แต่จักหน่อยก็ได้ไปหาอัน ตัดไม้มาซักข้างอันมักถั่วอีกแล้วจักหน่อย ซักเครื่องแต่เช้าแน่เนาะ
2 บาทเท่านั้นค่อนข้างแม่
บ่ได้มาหาเอื้อยแต้ว3มื้อก็ถือว่าป๊าดโธ่เนาะ เปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง <laughs>
เต็มกระซัก
บ่หนาวบ่เอื้อยแต้วซักเครื่องแต่เช้าแท้ เย็นอยู่เนาะ อืม เอ้ยบุญเข้ามาทุกมื้ออยู่บ่เอ้ยบุญ อืม แต่มื้อนี้ย้านเพิ่นอันนั้นเพิ่นไป บ้านน้องนิงก่อนเนาะ อืม นะสาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เราซักเครื่องมาก่อนเดี๋ยวเราสิอายเนาะ <laughs> ฮึบ อุ๊บ ทางนั้นก็เจาะ อืม พอสร้างตะกี้ไปอยู่ไสคือบ่เห็นมาเฮ็ดนำเพิ่นตอนน่ะ
ไม่ใช่
อืม
แล้วก็มาแทนเพิ่น
โอ้
แทนตะยาว
มาแทน <laughs>
แทนช่างยาว
โอ้มาแทนสร้างยาว มาแทนทางก่อสร้างเพิ่น
เฮ็ดใหม่
อืม ทางพี่ก็ถือว่าเทคานแล้วห้องตัวนั้นเนาะแต่ว่าห้องนี้ยัง เข้ามาในนี่อุ่นชุยๆพี่น้องเอ้ย ประตูใหญ่เข้ามาแล้ว
นี่
เป็น วงกบทางหน้าตัวนี้เนาะ
บนครับเดียวแล้วนี่
อันนี้วงกบอันทางหน้าบ่นี่พ่อ
นะ
วงกบด้านหน้า ทางนี้เคลื่อนย้าย
กอบตัวได้เทตัวนั้นกอบเทตัวนั้นวานนี่
มาเฮา ใช้ขดไปทางไหนบัดนี่
แล้วเข้าห้องตัวนี้
โอ้ เจ้าขึ้นห้องนี้ว่าซั่นเนาะ
แม่ ผมชาวคน
เอา
นะบ่เดียวใช่บ่เจ้า
<laughs> อืม เพิ่นก็วัดแทกคักแน่นี่เนาะ แทกแล้วก็ตอกแล้วก็ปูใส่ได้เนาะ อืม เพิ่นก็ย้ายมาทางนี้สิเกียมเทคานทาง หน้าบัดนี้เนาะ โอ้ สองคนก็ไวอีหลีเนาะพ่อเนาะ <laughs>
ไปทำสองคนนี่แหละ
บ่ไหวใด <laughs> จวดจวดจวด
มันก็บ่จำหลายคนแหละเนาะ
<laughs>
หลายคนมันหลายเนื้อเฮ็ด นั่นแหละเจ้า
เจาะเสาใส่เหล็กเนาะ ตอน ก่อข้างลงก็คอมเมนต์มาหลายเลยพี่น้องเนาะว่าบ่ได้ใส่เหล็กว่าซั่น แต่อันนี้ก็ ตามหน้างานเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นอาจจะเคยเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าผ่าคานขึ้นมาเพิ่นก็ใส่เหล็กปกติ คือว่าด้านหลังก็สิประมาณนี้เพิ่นเอื้อยแต๋วเนาะพี่น้องอ๋อ คักแล้วบัดนี้ แต่ว่าทางท่อห้องนงห้องน้ำย้านเพิ่น ใส่ทางข้างเนาะเกี่ยวมาพี่เลยอยู่เบิ่งนี่เนาะ อืม
อยู่ตัวนั้น
ทางนี้ขั้นสามห้องคุณว่าสบายดีเด้อทางไอ้รถเด้อ โอ้สามห้องเลยทางนี้เนาะ เบิ่งยืมกล้องเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ซอยสร้างทางน้องทองใสเฮานี่ก็ได้เนาะ โอเคสพี่น้องเนาะถือว่า สิประมาณนี้คลิปนี้เนาะตอนนี้ทางพ่อสร้างเราก็ ตั้งขอบ บานประตู เป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้กำลังขึ้นงานก่อ มื้อนี้ทางพ่อสร้างเพิ่นว่าสิเร่งมือ ให้เหลือแต่งานเทคานว่าซั่นเนาะ สิให้มันแล้วว่าซั่นเอ้าก่อนอื่นก็ขอบอกขอบใจ FC เบิดซุผู้ซุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณา เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้าสบายดี